Five, four, three, two, one, zero. All engine run.
คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมมนุษย์ไปดวงจันทร์ได้เมื่อกว่า ห้าสิบ ปีที่แล้ว ด้วยคอมพิวเตอร์ที่มีหน่วยความจำแค่ เจ็ดสิบสอง กิโลไบต์ น้อยกว่าสมาร์ทโฟนในมือคุณเป็นแสนเท่า แต่วันนี้เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าไปมากมาย เราต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะกลับไปอีกครั้ง มันง่ายกว่าในอดีตหรือเปล่า หรือว่าเราพยายามทำอะไรที่ยากกว่าเดิมกันแน่ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกภารกิจ Apollo 11 ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า กับแผนการของ SpaceX และ NASA ในโครงการ Artemis มาดูกันว่าเทคโนโลยี ความท้าทาย และเป้าหมายแตกต่างกันอย่างไร
รู้จริงหรือแค่คิด
Apollo 11 วันแห่งประวัติศาสตร์ วันที่ สิบหก กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง หรือ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เวลา เก้าโมงสามสิบสอง นาที ณ ศูนย์อวกาศเคนเนดี รัฐฟลอริดา มีผู้คนมากกว่า หนึ่ง ล้านคนมารอชมการปล่อยจรวดครั้งประวัติศาสตร์ รวมถึงรองประธานาธิบดีสไปโร แอกนิว และอดีตประธานาธิบดีลินดอน จอห์นสัน จรวด Saturn V สูง หนึ่งร้อยสิบ เมตร เท่ากับตึก สามสิบหก ชั้น ยืนตระหง่านบนแท่นปล่อย ภายในยานอวกาศที่ปลายจรวด มีนักบินอวกาศ สาม คนรอคอยช่วงเวลาสำคัญนี้ นีล อาร์มสตรอง อายุ สามสิบแปด ปี เป็นผู้บังคับการภารกิจ เคยเป็นนักบินทดสอบ ผ่านภารกิจเจมินี แปด มาแล้ว บัส ออดริน อายุ สามสิบเก้า ปี เป็นนักบินยานลงจอด มีปริญญาเอกด้านวิศวกรรมอวกาศจากสถาบัน เอ็ม ไอ ที และไมเคิล คอลลินส์ อายุ สามสิบแปด ปี เป็นนักบินยาน command module ซึ่งจะต้องอยู่บนวงโคจรตัวคนเดียว ขณะที่เพื่อนลงไปดวงจันทร์ เมื่อเครื่องยนต์ เอฟ วัน ทั้ง ห้า ตัวของจรวด Saturn V จุดระเบิด พลังงานที่ถูกปล่อยออกมามหึมามาก จรวดใช้เชื้อเพลิงถึง สิบสาม ตันต่อวินาที และสร้างแรงขับดันมหาศาล เสียงดังสนั่นจนพื้นสั่นสะเทือนในระยะห่างหลายกิโลเมตร และจรวดยักษ์ก็ค่อยๆลอยขึ้นจากแท่นปล่อย ตอนนี้เรามาดูขั้นตอนการทำงานของจรวด Saturn V กันนะครับ ขั้นแรก ขั้นที่ หนึ่ง ของจรวดทำงานเพียง สอง นาที สี่สิบสอง วินาที ผลักจรวดขึ้นจากพื้นโลกจนถึงความสูงประมาณ หกสิบ กิโลเมตร แล้วก็แยกตัวตกลงมหาสมุทร ขั้นที่ สอง ขั้นที่ สอง จุดเครื่องยนต์ต่อ ทำงานอีก หก นาที ผลักจรวดขึ้นไปจนถึงความสูง ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร แล้วก็แยกตัวทิ้งเช่นกัน ขั้นที่ สาม ขั้นที่ สาม จุดเครื่องยนต์ สอง ครั้ง ครั้งแรกเพื่อเข้าสู่วงโคจรรอบโลก ครั้งที่ สอง เพื่อผลักยานออกจากวงโคจรโลกมุ่งหน้าไปดวงจันทร์ แล้วก็ถูกทิ้งในอวกาศ ที่เหลืออยู่คือยาน Command Module ที่นักบินนั่งอยู่ และยาน Lunar Module ที่จะลงดวงจันทร์ การเดินทางไปดวงจันทร์ใช้เวลา สี่ วัน ระยะทาง สามแสนแปดหมื่น กิโลเมตร วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม เวลา สองทุ่มสิบเจ็ด นาที ตามเวลาสากล ยานอีเกิลลงจอดบนทะเล Tranquility แต่การลงจอดนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย คอมพิวเตอร์นำทางเกิดข้อผิดพลาด แจ้งเตือนระบบเกินพิกัดถึง ห้า ครั้งระหว่างลงจอด ยิ่งกว่านั้น เป้าหมายที่คอมพิวเตอร์กำหนด คือบริเวณที่เต็มไปด้วยหินเป็นอันตราย อาร์มสตรองต้องควบคุมยานด้วยตัวเองในนาทีสุดท้าย บินหาจุดลงจอดที่ปลอดภัย เมื่อยานลงจอด ศูนย์ควบคุมคิดว่าเชื้อเพลิงเหลือแค่ สิบเจ็ด วินาที แต่การวิเคราะห์ภายหลังพบว่าจริง ๆ แล้วเชื้อเพลิงเหลืออีก สี่สิบห้า วินาที เพราะตัววัดผิดพลาดจากการเทของเชื้อเพลิงขณะบินหาจุดลงจอด อาร์มสตรองรายงานกลับไปโลกด้วยประโยคที่โด่งดัง Houston Tranquility Base ที่นี่ Eagle ได้ลงจอดแล้ว ภารกิจบนดวงจันทร์รายละเอียดที่น่าทึ่ง หลังจากลงจอดได้ หก ชั่วโมงกว่า ประตูยานอีเกิลเปิดออก อาร์มสตรองเริ่มลงบันไดของยานซึ่งสูงจากพื้นดวงจันทร์ประมาณ หนึ่ง เมตรครึ่ง วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เวลา สองโมงห้าสิบหก นาทีเช้าตามเวลาสากล เท้าซ้ายของอาร์มสตรองย่างลงสู่ผิวดวงจันทร์ นี่คือก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่ง แต่เป็นก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ สิบเก้า นาทีต่อมา ออดรินก็ตามลงมา ทั้งสองคนสำรวจบริเวณรอบยานไปมา ไกลสุดประมาณ เก้าสิบ เมตร เพื่อไม่ให้หลงทาง พื้นผิวดวงจันทร์มีฝุ่นละเอียดมาก เหนียว ติดชุดอวกาศและอุปกรณ์ทุกอย่าง ทำให้ภายหลังมีปัญหาตัวอย่างหินปนเปื้อน งานที่พวกเขาทำบนดวงจันทร์มีหลายอย่าง หนึ่ง ปักธงชาติอเมริกัน ซึ่งต้องใช้กำลังมากเพราะดินดวงจันทร์แข็ง สอง ติดตั้งแผ่นสะท้อนแสงเลเซอร์ เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์บนโลกสามารถวัดระยะห่างระหว่างโลกกับดวงจันทร์ได้แม่นยำที่สุด สาม ติดตั้งเครื่องวัดแผ่นดินไหว เพื่อศึกษาการสั่นสะเทือนภายในดวงจันทร์ สี่ ติดตั้งแผงรับลมสุริยะ เพื่อเก็บข้อมูลอนุภาคจากดวงอาทิตย์ ห้า เก็บตัวอย่างหินและฝุ่นดวงจันทร์ รวมน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมกว่า การอยู่บนดวงจันทร์ของพวกเขารวม ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบหก นาที แต่ออกนอกยานเพียง สอง ชั่วโมงครึ่ง หลังจากนั้นพวกเขากลับเข้ายานพักผ่อนประมาณ เจ็ด ชั่วโมง แม้จะนอนไม่ค่อยหลับเพราะตื่นเต้น ออดรินนอนบนพื้น ส่วนอาร์มสตรองนอนบนแท่นเครื่องยนต์ โดยใช้เชือกแขวนขา เพราะในยานไม่มีเตียง อุณหภูมิภายในยานลดลงเหลือ สิบหก องศาเซลเซียส หนาวมาก วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เวลา ห้าโมงห้าสิบสี่ นาทีบ่าย ตามเวลาสากล ชั้นบนของยานอีเกิลติดเครื่องยนต์ขึ้นกลับไปหายานโคลัมเบียที่คอลลินส์รออยู่ ชั้นล่างของยานอีเกิลถูกทิ้งไว้บนดวงจันทร์ และอยู่ที่นั่นจนถึงทุกวันนี้ ส่วนชั้นบนที่ขึ้นมาได้ถูกทิ้งในวงโคจรดวงจันทร์ หลังจากนักบินโอนย้ายกลับไปยานโคลัมเบียเรียบร้อย ไม่มีใครรู้ว่าชิ้นส่วนนี้ยังโคจรอยู่หรือตกลงดวงจันทร์ไปแล้ว ความท้าทายที่อพอลโลต้องเผชิญ ก่อนที่ Apollo 11 จะประสบความสำเร็จ NASA ต้องผ่านความท้าทายมากมาย ภารกิจนี้เริ่มต้นจากคำประกาศของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เขาบอกว่าอเมริกาจะส่งคนไปดวงจันทร์และกลับมาอย่างปลอดภัยภายในสิ้นทศวรรษนี้ แต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้จริงๆว่าจะทำยังไง ตอนกำหนดเป้าหมายเหลือเวลาแค่ แปด ปีเศษ แต่เทคโนโลยีหลายอย่างยังไม่มี NASA ต้องพัฒนาจรวดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยานอวกาศใหม่ทั้งหมด ชุดอวกาศ ระบบนำทาง ทุกอย่างเริ่มจากศูนย์ ในช่วงจุดสูงสุดของโครงการ มีคนทำงานมากถึง สี่แสน คน รวมทั้งบริษัทเอกชนกว่า สองหมื่น แห่ง และมหาวิทยาลัยหลายสิบแห่งทั่วสหรัฐอเมริกา แล้วเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ไฟไหม้ยาน Apollo หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างการทดสอบบนพื้นโลก ออกซิเจนในยานรั่วไหล เกิดไฟลุกไหม้ภายในเสี้ยววินาที นักบินอวกาศ สาม คน เวอร์จิล กัส คริสซอม เอ็ดเวิร์ด ไวท์ และโรเจอร์ แชฟฟี่ เสียชีวิตทั้งหมด โศกนาฏกรรมครั้งนี้ทำให้โครงการอพอลโลหยุดชะงักไปหนึ่งปีเต็ม นอกจากนี้ยังมีปัญหาทางเทคนิคนับไม่ถ้วน เครื่องยนต์จรวดมีปัญหาการสั่นสะเทือนที่เรียกว่า Pogo Oscillation สั่นแรงมากจนเกือบทำให้ภารกิจล้มเหลว เซลล์เชื้อเพลิงรั่วไหม้ต้องออกแบบใหม่หลายครั้ง ยานลูน่ามอดูลหรือยานลงจอดดวงจันทร์ต้องแก้ไขออกแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า เปลี่ยนชนิดเชื้อเพลิง ดัดแปลงขาลงจอด ทุกอย่างเรียนรู้ไปพร้อมกับทำ เครื่องยนต์ขั้นขึ้นของยานลูน่ามอดูลต้องออกแบบใหม่ถึง ห้า รอบ และที่ท้าทายที่สุดคือเวลา ทุกครั้งที่มีปัญหา ทุกครั้งที่ต้องแก้ไข เวลาก็หมดลงทีละนาที เส้นตายคือสิ้นปีคศ หนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบเก้า หลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้อพอลโล หนึ่ง เหลือเวลาเพียง สาม ปีไม่ถึง แรงกดดันมหาศาล แต่ NASA ทำสำเร็จ สิ่งที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ คือความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ การแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ และเงินสนับสนุนที่ไม่จำกัด ค่าใช้จ่ายและการใช้ทรัพยากร มาคุยเรื่องเงินกัน เพราะนี่คือสิ่งที่แตกต่างอย่างมาก ระหว่างยุคอพอลโลกับปัจจุบัน โครงการอพอลโลทั้งหมดใช้เงินประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ในยุคนั้น ถ้าปรับค่าเงินเฟ้อมาเป็นปัจจุบัน จะเท่ากับกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เก้า ล้านล้านบาท การพัฒนาจรวด Saturn V เพียงอย่างเดียว ใช้เงินถึง หกพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ในยุคนั้น การปล่อยจรวด Saturn V ครั้งหนึ่ง มีค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ เทียบเป็นเงินปัจจุบัน ทำไมถึงแพงขนาดนี้ เพราะทุกอย่างใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง มาดูขั้นตอนการทิ้งชิ้นส่วนของจรวด Saturn V กันนะครับ ขั้น หนึ่ง ขั้นแรกของจรวดมีเครื่องยนต์ เอฟ วัน ห้า ตัว แต่ละตัวให้กำลังมหาศาล ทำงานเพียง สอง นาที สี่สิบสอง วินาที ผลักจรวดขึ้นจากพื้นโลก แล้วก็แยกตัวตกลงมหาสมุทรแอตแลนติก ขั้น สอง ขั้นที่ สอง มีเครื่องยนต์ เจ ห้า ตัว ทำงาน หก นาที ผลักจรวดขึ้นไปสู่อวกาศ แล้วก็แยกตัวตกลงมหาสมุทรเช่นกัน ขั้น สาม ขั้นที่ สาม มีเครื่องยนต์ เจ ทู หนึ่ง ตัว ทำงานหลายครั้งเพื่อเข้าวงโคจรโลกและผลักไปดวงจันทร์ แต่สุดท้ายก็ถูกทิ้งในอวกาศ ส่วนยานลูน่าโมดูลที่ลงดวงจันทร์ ก็ทิ้งชั้นล่างไว้บนดวงจันทร์ ทิ้งชั้นบนในวงโคจรดวงจันทร์ ที่กลับมาโลกได้คือยาน Command Module เล็กๆ ที่นักบินนั่งอยู่เท่านั้น คิดเป็นน้ำหนักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของจรวดทั้งลำ เปรียบเหมือนว่าคุณซื้อเครื่องบินลำใหม่ราคา หนึ่งพัน ล้านบาททุกครั้งที่อยากบินไปต่างประเทศ บินไปถึงที่หมาย แล้วทิ้งเครื่องบินทั้งลำ นำกลับบ้านแค่ที่นั่งผู้โดยสาร นี่คือเหตุผลที่อพอลโลแพงเกินทน แต่ในยุคนั้นการชนะสงครามอวกาศสำคัญกว่าเงิน มันเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจของชาติ การพิสูจน์ว่าอเมริกาแข็งแกร่งกว่าสหภาพโซเวียต และเมื่อชนะแล้ว โครงการอพอลโลก็ถูกยุติลง Apollo สิบเจ็ด เป็นครั้งสุดท้ายในเดือนธันวาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และไม่มีมนุษย์คนไหนเหยียบดวงจันทร์อีกเลยนานกว่า ห้าสิบ ปี ปัจจุบัน โครงการ Artemis และ SpaceX ทีนี้มาดูปัจจุบันกัน ทำไมต้องใช้เวลานานขนาดนี้ในการกลับไปอีกครั้ง NASA เปิดโครงการ Artemis เพื่อส่งคนกลับไปดวงจันทร์ แต่เป้าหมายแตกต่างจากอพอลโลโดยสิ้นเชิง อพอลโลเป็นการแข่งขัน เป้าหมายคือไปให้เร็วที่สุด ปักธง ถ่ายรูป เก็บหิน แล้วกลับมา ไม่สนจะแพงหรือไม่ยั่งยืน อาร์ทิมิสเป็นการไปอยู่ระยะยาว เป้าหมายคือสร้างฐานถาวรบนดวงจันทร์ ใช้ดวงจันทร์เป็นจุดแวะพักก่อนไปดาวอังคาร ความแตกต่างนี้ทำให้ทุกอย่างซับซ้อนขึ้น อาร์ทิมิสไม่ได้แค่ส่งยานไปลงจอดแล้วกลับ แต่ต้องสร้างสถานีอวกาศเกตเวย์โคจรรอบดวงจันทร์ ต้องพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น ระบบขุดน้ำแข็งบนดวงจันทร์ ระบบผลิตออกซิเจน ที่พักอาศัยแบบถาวร และที่สำคัญต้องใช้จรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้เพื่อลดต้นทุน แต่ อาร์ทิมิสกำลังประสบปัญหาหลายอย่าง ปัญหาหนึ่ง จรวด เอส แอล เอส ของ NASA แม้จะส่งพลัง แต่ก็ยังเป็นแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ค่าใช้จ่ายต่อการบินสูงมาก ปัญหา สอง ยานโอไรออนมีปัญหาเรื่องเกราะป้องกันความร้อนในการทดสอบ อาร์ทิมิส หนึ่ง พบว่าเกราะหลุดลอกมากกว่าที่คาด ปัญหา สาม Starship ของ SpaceX ที่จะใช้เป็นยานลงจอดดวงจันทร์ ยังไม่พร้อม ยังไม่ได้ทดสอบระบบเติมเชื้อเพลิงในอวกาศ ปัญหา สี่ ชุดอวกาศรุ่นใหม่ที่บริษัท Axiom Space พัฒนายังไม่เสร็จ มีปัญหาเรื่องระบบออกซิเจนฉุกเฉินที่ต้องใช้ได้นาน หนึ่ง ชั่วโมงเต็ม จากปัญหาเหล่านี้ อาร์ทิมิส สอง ที่จะส่งนักบินโคจรรอบดวงจันทร์ ถูกเลื่อนไปเดือนเมษายน คศ สองพันยี่สิบหก และอาร์ทิมิส สาม ที่จะลงจอดดวงจันทร์ ถูกเลื่อนไปกลางปี คศ สองพันยี่สิบเจ็ด หรืออาจจะถึง สองพันยี่สิบแปด Starship ยานอวกาศแห่งอนาคต ตอนนี้มาทำความรู้จัก Starship ให้ลึกซึ้งขึ้นกัน Starship เป็นจรวดที่ใหญ่ที่สุดและมีพลังมากที่สุดที่เคยสร้าง สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร เทียบกับ Saturn V ที่สูง หนึ่งร้อยสิบ เมตร สูงกว่าประมาณ สิบ เมตร แต่ที่น่าทึ่งกว่าคือใช้ซ้ำได้ทั้งหมด มาดูขั้นตอนการทำงานของ Starship แบบละเอียดกันนะครับ Starship ประกอบด้วย สอง ส่วนหลัก ส่วนแรกคือ Super Heavy Booster ขั้นตัวดันแรกสูง เจ็ดสิบเอ็ด เมตร มีเครื่องยนต์ Raptor สามสิบสาม เครื่อง เครื่องยนต์แต่ละตัวให้แรงขับดันประมาณ ห้าแสน ปอนด์ รวมกันได้ สิบหก ล้านปอนด์ มากกว่า Saturn V เกือบ สอง เท่า ขั้นตอนแรก Super Heavy จุดเครื่องยนต์ทั้ง สามสิบสาม ตัว ผลักจรวดขึ้นจากพื้นโลก ขั้นที่ สอง หลังทำงานไป สาม นาที Super Heavy แยกตัวออกจากยาน Starship ที่ความสูงประมาณ หกสิบ กิโลเมตร ขั้นที่ สาม Super Heavy พลิกกลับหัว จุดเครื่องยนต์เพื่อชะลอความเร็ว และบินกลับมายังจุดปล่อย ขั้นที่ สี่ Super Heavy ลงจอดที่แท่นจับ หรือลงจอดบนพื้น พร้อมใช้งานใหม่อีกครั้ง ส่วน สอง คือยาน Starship ตัวบน ตัวยานที่บรรทุกสินค้าหรือผู้โดยสาร สูงประมาณ ห้าสิบ เมตร ภายในมีพื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่ง พันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร ใหญ่ที่สุดในบรรดายานอวกาศทั้งหมด สามารถบรรทุกนักบินได้ถึง ร้อย คน ยาน Starship มีเครื่องยนต์แรปเตอร์อีก หก ตัว สาม ตัวสำหรับใช้ในบรรยากาศ สาม ตัวสำหรับใช้ในสุญญากาศ ขั้นที่ ห้า หลัง Super Heavy แยกตัว ยาน Starship จุดเครื่องยนต์ต่อ เข้าสู่วงโคจรรอบโลก ขั้นที่ หก รอรับการเติมเชื้อเพลิงจากยานเติมเชื้อหลายลำ ซึ่งเป็น Starship เหมือนกัน แต่บรรทุกแต่เชื้อเพลิง ขั้นที่ เจ็ด เมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มแล้ว จุดเครื่องยนต์ไปยังปลายทาง เช่น ดวงจันทร์หรือดาวอังคาร ขั้นที่ แปด หลังทำภารกิจเสร็จ บินกลับโลกเข้าสู่บรรยากาศโดยใช้แผ่นป้องกันความร้อน ขั้นที่ เก้า พลิกตัวตั้งตรง จุดเครื่องยนต์เพื่อชะลอความเร็ว และลงจอดตั้งตรงบนพื้น ขั้นที่ สิบ ตรวจสอบ เติมเชื้อเพลิง และพร้อมบินอีกครั้ง Starship ใช้มีเทนเหลว หรือก๊าซธรรมชาติเหลว ผสมกับออกซิเจนเหลวเป็นเชื้อเพลิง การเลือกใช้มีเทนมีเหตุผลหลายอย่าง หนึ่ง มีเทนทำความสะอาดเครื่องยนต์ได้ดีกว่าน้ำมันก๊าซทำให้เครื่องยนต์ใช้ซ้ำได้ง่าย สอง มีเทนสามารถผลิตได้บนดาวอังคาร โดยใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศ ผสมกับน้ำแข็งใต้ดิน นี่หมายความว่าถ้าเราบินไปดาวอังคาร เราไม่ต้องขนเชื้อเพลิงไปจากโลก แค่ผลิตเองที่นั่นเพื่อบินกลับก็พอ แต่ Starship มีความท้าทายใหญ่หนึ่ง คือการเติมเชื้อเพลิงในอวกาศ เพราะ Starship ไม่สามารถบรรทุกเชื้อเพลิงพอที่จะบินไปดวงจันทร์ในคราวเดียวได้ วิธีแก้คือ บินขึ้นไปโคจรรอบโลกก่อน จากนั้นมีจรวดเติมเชื้อเพลิงอีกหลายลำบินขึ้นไปเติมให้ SpaceX คาดว่าต้องใช้จรวดเติมเชื้อเพลิงประมาณ สิบถึงสิบห้า ลำ แต่ละลำบรรทุกเชื้อเพลิง ร้อย กว่าตัน เมื่อเติมเต็มแล้ว Starship จึงจะมีเชื้อเพลิงพอที่จะบินไปดวงจันทร์ นี่เป็นเทคโนโลยีที่ไม่เคยทำมาก่อน และเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ยากที่สุด ปัจจุบัน SpaceX บินทดสอบ Starship ไปแล้วหลายครั้ง การทดสอบล่าสุดประสบความสำเร็จ ขั้นแรกบินกลับมาลงจอดได้ และขั้น สอง กลับเข้าสู่บรรยากาศโลกโดยควบคุมได้ แต่ยังไม่ได้ทดสอบระบบเติมเชื้อเพลิงในอวกาศ ซึ่งวางแผนจะทดสอบในปีคศ สองพันยี่สิบหก นี้ เปรียบเทียบแบบตัวต่อตัว Apollo versus Artemis ตอนนี้มาเปรียบเทียบแบบตัวต่อตัวกัน ด้านขนาดและพลัง Saturn V สูง หนึ่งร้อยสิบ เมตร หนักเกือบ สาม ล้านกิโลกรัม แรงขับดัน เจ็ด ล้านหกแสนปอนด์ Starship กับ Super Heavy สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร หนักมากกว่า แรงขับดัน สิบหก ล้านปอนด์ มากกว่าเกือบ สอง เท่า แต่ Starship ใช้เชื้อเพลิงประเภทมีเทนที่มีพลังงานน้อยกว่าไฮโดรเจนที่ Saturn V ใช้ จึงต้องใช้แรงขับดันมากกว่าเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เทียบเท่า ด้านการใช้งานและต้นทุน Saturn V ใช้ครั้งเดียวทิ้ง ค่าใช้จ่ายต่อครั้งประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ เทียบเป็นเงินปัจจุบัน Starship ใช้ซ้ำได้ SpaceX ตั้งเป้าให้ต้นทุนต่อการบินอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านดอลลาร์เท่านั้น นั่นคือถูกกว่าประมาณ ห้าร้อย เท่า แต่เป้าหมายนี้จะบรรลุได้ก็ต่อเมื่อ Starship สามารถบินบ่อยๆ และนำกลับมาใช้ใหม่ได้จริง โดยไม่ต้องซ่อมบำรุงมาก ด้านระยะเวลาภารกิจ Apollo 11 ใช้เวลารวม แปด วัน นักบินอยู่บนผิวดวงจันทร์แค่ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ออกนอกยานเพียง สอง ชั่วโมงครึ่ง อาร์ทิมิส สาม วางแผนให้นักบินอยู่บนดวงจันทร์ประมาณ เจ็ด วัน ออกนอกยานอย่างน้อย สอง ครั้ง แต่ละครั้งหลายชั่วโมง ทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น เตรียมพื้นที่เพื่อสร้างฐานถาวร ด้านความปลอดภัย อพอลโลยอมรับความเสี่ยงสูงเพื่อชนะการแข่งขัน ระบบสำรองไม่มากนัก ทดสอบไม่กี่ครั้งก็ส่งนักบินขึ้นจริง อาร์ทิมิสต้องการความปลอดภัยสูงสุด มีระบบสำรองหลายชั้น ทดสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะสังคมปัจจุบันไม่ยอมรับการสูญเสียชีวิตนักบินอวกาศอีกต่อไป ด้านเทคโนโลยี อพอลโลต้องพัฒนาทุกอย่างเองจากศูนย์ภายในเวลาน้อยนิด อาร์ทิมิสใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่ามาก คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลัง ระบบสื่อสารที่ดีกว่า วัสดุที่แข็งแกร่งกว่า แต่ก็ต้องรวมระบบจากหลายบริษัทให้ทำงานร่วมกันได้ ซึ่งซับซ้อนมากขึ้น ชุดอวกาศยุคอพอลโลใช้ไม่ได้แล้ว เทคโนโลยีนั้นเลิกผลิตไปนานแล้ว ต้องออกแบบใหม่ทั้งหมด สรุปแล้วการเดินทางไปดวงจันทร์ของ Apollo 11 กับอาร์ทิมิสแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อพอลโลเป็นภารกิจสั้น รวดเร็ว กล้าเสี่ยง จ่ายเงินไม่อั้น เพื่อชนะการแข่งขันกับสหภาพโซเวียต อาร์ทิมิสเป็นการวางรากฐานในระยะยาว สร้างระบบที่ยั่งยืน ประหยัดค่าใช้จ่าย เพื่อให้มนุษย์สามารถอยู่บนดวงจันทร์ได้จริง ความท้าทายวันนี้ไม่ใช่แค่ไปถึงดวงจันทร์ แต่เราต้องอยู่ได้บนดวงจันทร์ เราต้องสร้างสถานีอวกาศเกตเวย์โคจรรอบดวงจันทร์ เป็นจุดพักของนักบินอวกาศ เราต้องมีฐานบนผิวดวงจันทร์ พร้อมระบบผลิตพลังงาน น้ำ ออกซิเจน และที่พักอาศัย เราต้องสามารถไปมาได้บ่อยครั้ง ไม่ใช่แค่ไปครั้งหนึ่งแล้วเลิก ตอนนี้อาร์ทิมิส สอง จะบินในเดือนเมษายน คศ สองพันยี่สิบหก ส่งนักบิน สี่ คน โคจรรอบดวงจันทร์แล้วกลับ นักบินทั้ง สี่ คือ รีดไวส์แมน วิกเตอร์ โกลเวอร์ คริสติน่า คอก จากอเมริกา และเจเรมี แฮนเซน จากแคนาดา และอาร์ทิมิส สาม จะบินในกลางปี คศ สองพันยี่สิบเจ็ด หรืออาจจะถึง สองพันยี่สิบแปด ภารกิจนี้จะพาผู้หญิงคนแรกและคนผิวสีคนแรกลงบนดวงจันทร์ที่บริเวณขั้วโลกใต้ ซึ่งไม่เคยมีมนุษย์ไปมาก่อน เมื่อทุกอย่างพร้อม มันจะไม่ใช่แค่การกลับไปเยือนดวงจันทร์อีกครั้ง เราจะไปอยู่ที่นั่น สร้างฐาน ขุดหาน้ำแข็ง ผลิตออกซิเจน และใช้ดวงจันทร์เป็นจุดแวะพักระหว่างทางไปดาวอังคาร อนาคตของมนุษยชาติในอวกาศเริ่มต้นที่ดวงจันทร์ คำถามสุดท้ายสำหรับคุณคือ ถ้าคุณมีโอกาสไปดวงจันทร์ คุณจะเลือกไปแบบอพอลโลที่เร็วแต่อันตราย หรือรออาร์ทิมิสที่ปลอดภัยแต่ช้ากว่า และคุณคิดว่ามนุษย์จะประสบความสำเร็จในการสร้างฐานถาวรบนดวงจันทร์จริงหรือไม่ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรู้จริงหรือแค่คิด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า เรื่องราวจากอวกาศที่จะทำให้คุณรู้จริง ไม่ใช่แค่คิด
Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to support us in creating more content.